สวัสดีครับ อยู่กับผมเต JustAGolf นะครับในช่วง JustATEST Wedding Zone นะครับวันนี้เราก็อยู่กับชุดเหล็กของ Ping นะจ๊ะ ก็คือเจ้าตัว G430 นะครับก็คือเป็นอยู่ใน G430 Family นะฮะที่ออกมาก็คือเป็นเจ้าตัวชุดเหล็กของ Ping รุ่นนี้ซีรีส์นี้นั่นเองนะครับ เจ้าเหล็กชุดนี้เนี่ยก็อยากจะบอกว่ามันมีเทคโนโลยีอยู่ด้วยกันที่เด่นๆเลยที่เห็นเนี่ยประมาณตัว 2 ตัวนะ แต่ที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็โอเคนะน่าลองเล่นดู เพราะมันแปลกดีก็มีอยู่เรื่องนึงคือเรื่องที่ว่ามัน strong loft มากๆ มัน strong loft มากๆเลยก็คือปั๊มเลขผิดเบอร์อะ <laughs> ถ้าพูดติดตลกก็คือปั๊มเลขผิดเบอร์หมายความว่า เลข7จะเท่ากับเลข6ของคนอื่นเลข8ก็จะเท่ากับเลข7ของคนอื่น pitching ก็จะเท่ากับเลข9ของคนอื่นเลข9ก็จะเท่ากับเลข8ของคนอื่นไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับหมายความว่าไงองศามัน strong กว่าเดิมจากเดิมที่ strong อยู่แล้วก็ strong ขึ้นมาอีก2เช่นเหล็ก7ปกติถ้าเป็นเหล็ก7สาย strong loft สำหรับ Game Improvement Iron เนี่ยมันจะตกอยู่ประมาณ 34 ไม่ใช่มันประมาณ 31 32 เงี้ยส่วนใหญ่ 31 ครึ่งอะไรเงี้ยตอนนี้ก็ตบขึ้นมาเป็น 29 เท่ากับว่าตอนนี้เหล็ก 7 จะ loft 29 ซึ่งมันจะไปตกประมาณเหล็ก 6 ของอีกค่ายหนึ่งหรือเหล็ก 6 ของลักษณะเหล็กที่ไม่ใช่เป็นเกม Super Game Improvement นะครับ เป็นแบบว่าเหล็ก 6 ของชุดที่เป็น Player Iron หรือว่าเป็น Player Iron หรือว่าเป็น Play Iron ธรรมดานะครับหมายความว่ามันชันขึ้นอ่ะมันปั๊มเบอร์ผิดอะไรเอาง่ายๆถ้าพูดถึงตลกคือปั๊มเบอร์ผิดนะ แต่ถ้าไม่พูดถึงตลกก็คือมันเท่ากับเหล็กอีกเบอร์หนึ่งขึ้นไปเลยนะครับ เทคโนโลยีต่อมาก็คือเรื่องของ perfect หรือว่า perflex เนี่ยนะฮะมันก็คือการที่ว่าไอ้ badge ข้างหลังหรือว่าไอ้ที่ติดอยู่ข้างหลังตัว cavity back นะฮะเดิมเนี่ยมันเป็นแผ่นเดียวใช่ไหมพอมันเป็นแผ่นเดียวเนี่ยเวลามันรับแรงกระแทกซับแรงกระแทกที่ไม่จำเป็นออก มันก็จะมีการยืดออกแล้วบีบกับให้ตัวเล็กๆน้อยๆ เท่ากับว่า G430 ตัวนี้ Perflex ที่ติดมามันทำ badge ออกมาแล้วแบ่งเป็น 7 ส่วน 7 ชิ้น หมายความว่าเดิมที่มีพูดง่ายๆเดิมที่มีโช้คอัพอยู่ 1 อัน กลายเป็นโช้คอัพอยู่ 7 อัน แล้วมันรวมอยู่ที่จุดศูนย์กลางตัวเดียว เพราะฉะนั้นหมายความว่าเวลาตีเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะยุบแล้วมันก็จะขยายตัวยืดแล้วก็ดีดกลับนั่นเอง หมายความว่าไอ้เจ้าตัว 7 อันเนี้ยไอ้ที่มันเป็นอยู่แบบด้านหลังเนี่ย มันจะทำหน้าที่ยุบยืดโดยที่ว่าแต่ละจุด 7 จุดมันจะยุบยืดพร้อมๆกัน อาจจะไม่เท่ากันแล้วแต่ว่าเรา Impact โดนไม่โดนนะจ๊ะ ถามว่าได้ distance ดีขึ้นไหม ก็ถือว่าโอเคนะ พูดถึงในเรื่องนี้ แล้วก็ตัวหน้าไม้ก็มีการทำให้มันบางลงกว่าเดิม 6%ครับ จะเทียบกับตัว G425 ประมาณ 3% 3% โทษที 3% 6%นั่นน่าจะเป็นตัว Driver มากกว่านะฮะ 3% บางลงนะฮะจากกลางหน้าไม้ก็เท่ากับว่าเน้นเรื่องการดีดบอลนั่นเอง เจ้าตัวเหล็ก G430 ชุดนี้ผมให้คำนิยามว่าเป็นเหล็กที่มันเป็น Super Game Improvement เลยนะ คือมันเอามาสำหรับช่วยคนที่ตีไม่ลอย ตีไม่ได้ ต้องการตีเหล็กให้ได้ระยะเท่ากับคนอื่น แต่ว่าตัวเองนั้นมีปัญหาเรื่องว่าตีเหล็กปกติแล้วไม่สามารถทำระยะหรือทำมุมเหินได้เท่าที่ควรนะครับ เป็นเหล็กที่ช่วยเหลือจริงๆ ถามว่าช่วยเหลือไม่ช่วยเหลือยังไง ถ้าเห็นตัวโฆษณาของ Ping ออกมาใหม่ คนที่มาใช้เหล็กตัวนี้ก็คือ Charles Barkley นะครับ Charles Barkley ก็เป็นนักบาส NBA ที่เก่งจริง ใช่ยอมรับไม่เถียงเลย แต่เป็นนักกอล์ฟที่ค่อนข้างจะมีปัญหาอยู่ในระดับนิดนึง เรื่องการตีลูกไม่ลอยวงสวิงที่แปลกๆของเขาแต่ตอนนี้เขาแก้แล้วนะครับถึงแม้ว่าเขาจะใช้ไม้อะไรต่างๆมา แต่เขาก็เริ่มที่จะมามอง Ping แล้วก็มาได้ทดลองใช้กับเจ้าตัว G430 ตัวนี้จนเป็นพรีเซนเตอร์เลย ก็คือมันดีขนาดนั้นจริงๆ คนสูงประมาณ6ฟุต4ตีลูกกอล์ฟไม่ลอย ใช้เจ้าตัวนี้ตีลอยและได้ระยะ ก็หมายความว่าถ้าเราเป็นคนที่สูงประมาณ5ฟุตต้นๆ4ฟุตต้นๆหรือ5ฟุตต้นๆ4ฟุตปลายๆหรือ6เกือบ6ฟุตแล้วมาตีตัวนี้ผมว่าก็น่าจะได้ผลที่ดีพอสมควรนะครับ แต่สำหรับตัวผมแล้ว ด้วยรูปร่างหน้าตาของมันที่ค่อนข้างจะใหญ่ กว่าเจ้าตัว G425 ค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็คือเยอะของผมคือในฐานะที่ลองเนี่ยเราคำว่าเยอะของเราหมายความว่ามันดูไม่ได้โฉบเท่ากับ G425 ถ้า G425 มันยังดูแบบเอ้ยโอเคฉันยังสามารถจะซอบแซบอะไรกับมันได้บ้าง แต่นี่คือความรู้สึกมันแบบถ้าเทียบดูแล้วเลยถามว่ามันใหญ่กว่ากันไหมมันดูบานกว่าเอาง่ายๆมันดูบานกว่าทำให้ hosel ดู compact ลงแล้วดู short ดูมัน compact คือดูมันเล็กลงแล้ว แต่มันก็ยังดู ใหญ่ๆอยู่แล้วด้วยความที่มัน strong loft เวลาเราจดแล้วเราจะรู้สึกว่ามันเล็กตรงที่ว่าหน้า surface ของ loft ที่เราเห็นจากเดิมเราเห็นแบบนี้ถูกไหมครับ เราเห็นเป็นลักษณะเต็มๆอย่างนี้ มันจะชันขึ้น เท่ากับว่ามันจะดูเหล็กมันเล็กลงในแนวบนน่ะ top line มันจะดูเหมือนกับแคบลง แต่มันจะยาวอยู่นิดๆ เท่ากับว่าผมก็ยังเห็นว่ามันเป็นเหล็กที่ช่วยมากจนแบบว่าบางทีเรารู้สึกว่าถ้าใส่ก้านที่มันเป็นแบบก้านที่ตามสเปคเราเช่นพวก Dynamic Go หรือ Project X หรือเจ้าตัวที่เป็น มูรัส3เนี่ยบางทีมันก็ให้ผลออกมาที่ค่อนข้างกลางๆนะ ไม่ได้ให้บอลอะไรขนาดนั้นนะสำหรับคนที่ตีลอยอยู่แล้ว หรือคนที่ตีค่อนข้างจะโดนบอลอยู่แล้ว มันก็ออกมาลักษณะว่าตีได้ระยะ เพราะองศามันเพิ่มขึ้น แต่เพิ่มขึ้นเนี่ยความว่าองศามันจากเหล็ก7เป็นเหล็ก6อ่ะมันไกลกว่าอยู่แล้วล่ะ แล้วก็เรื่องการเข้าบอลความรู้สึกก็เป็นเหล็ก cast ครับ มันก็ยังมีความนุ่มนวลของมันอยู่ แต่มันยังไม่ค่อยกลมกล่อมเท่าไหร่ มันยังมีความป๊อกแป๊กนิดนึงนิดเดียวนิดเดียวจริงๆ แต่ถามว่าเทียบกับ G425 ค่อนข้างจะนวลกว่าหน่อย เพราะ G425 เนี่ยจะค่อนข้างจะดุพอสมควรแล้วตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะออกมาแนวลักษณะว่ารักโลกนะฮะ เป็นมิตรกับนักกอล์ฟแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่อนข้างจะมากอยู่ สำหรับเจ้าตัวนี้ผมให้คะแนนอยู่ที่ 8.75 คะแนนครับสำหรับผมเพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นเหล็กที่ช่วยเหลือจนเกินไปนิดนึงนะฮะเกินไปนิดนึงหมายความว่าไงเกินไปนิดนึงหมายความว่าไงความรู้สึกผมคือเฮ้ยมันสนุกสำหรับคนที่ตีไม่เป็นหรือเพิ่งเริ่มตีหรืออยากตีอุปกรณ์สบายๆแต่พอถึงจุดที่เราอยากจะเริ่มแบบซิ่งหน่อยเริ่มมีการ shape shot ไปมาเริ่มมีนู่นมีนี่มีนั่นเริ่มมีการแต่งช็อตเรื่อยๆเนี่ยเจ้าตัวนี้มันแต่งได้แต่มันต้องใช้ความเด็ดขาดค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้น คะแนนที่ให้ไปก็ถือว่าโอเคนะมันเป็นเหล็กที่ช่วยเหลือจริงๆถ้าใครมองเหล็กหรือหาเหล็กที่ตีง่ายช่วยเหลือโดยที่ไม่ต้องซ้อมเลยย้ำว่าไม่ต้องซ้อมเลย ตระกูล G ของ Ping ตั้งแต่ G425 ตั้งแต่จริงๆตั้งแต่ G400 G410 G425 จนถึง G430 นั้นเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมในการลงทุนครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดชอบหรือยังไงกรุณาไปลองก่อนนะครับไม่ใช่ว่าผมบอกว่าเอ้ยดีแล้วไม่ดียังไงอันดับแรกกรุณาไปลองก่อนนะครับการที่ไปลองเนี่ยเราจะได้รู้ต่อให้ตัวเลขอะไรออกมาที่คนอื่นทำ ออกมาว่าเขาตีเท่านี้เท่านี้เท่านี้มันปรับเปลี่ยนนู่นนี่นี่นั่นยังไงมันคือตัวเลขของคนอื่นนะครับมันคือตัวเลขของเขา มันอาจจะไม่ตรงกับเราก็ได้ หรือไม่บางทีเราไปจดตีแล้วมันอาจจะไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ ถ้าใช่ก็คือใช่ มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ด้วยนะในหลาย ๆ คน หลายๆคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยเหล็กมันต้องมีคอแบบนี้ต้องมีอะไรซึ่ง Ping เขาก็จะมีลักษณะของโฮโซ่พิเศษที่เขาทำขึ้นมาสำหรับในการดัด lob lie และทำ fitting แล้วก็อุปกรณ์ของ Ping ทุกชนิดครับสามารถทำ fitting ได้อย่าแนะนำว่าให้ไปลองแล้วก็ลองไปเช็คกับ fitter ดูว่าจะฟิตออกมายังไง จะเหมาะกับเราแค่ไหนอะไรยังไง หรือจะใช้เหล็กตัวไหนแค่ตัวไหน อาจจะใช้เหล็กสั้นเป็นลักษณะชุดหนึ่งเหล็กยาวเป็นลักษณะชุดหนึ่งก็แล้วแต่อาจจะผสมปนกันได้ ยังไงก็ไปลองคุยกับทาง fitter ของ Ping แล้วก็แนะนำว่าให้ไปลองก่อนนะครับ โอเคครับขอบคุณมากเลยครับที่ติดตามกันมาในคลิปทุกคลิปของผมนะครับยังก็ชอบใจถูกใจยังไงก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับคอมเมนต์มาคุยกันได้เลย ผมยินดีตอบทุกคอมเมนต์นะฮะแล้วก็อยากคุยกับทุกคนมากๆเลยนะครับ รอบต่อไปรอบหน้าจะเป็นยังไง จะไปลองไม้ไหนอะไรยังไง ก็ติดตามมาได้ที่ Just A Golf นะครับช่วง JustATEST Rating Zone เราจะมาให้คะแนนกันแบบนี้แหละ แล้วก็มานั่งถกอะไรนิดๆหน่อยๆอยากจะให้ทุกคนแสดงความคิดเห็นด้วยก็ดีนะครับ เพราะว่ามันจะได้มีเหมือนกับว่าความรู้สึกของแต่ละคนในการพูดกันออกมาว่าเหล็กชุดนี้เป็นยังไงไม้ตัวนั้นเป็นยังไงนู่นนี่เป็นยังไง จะได้มาคุยกันแล้วก็จะได้ทราบความรู้สึกของทุกคนด้วยนะครับ โอเคครับยังไงขอบคุณมากเลยนะครับที่ติดตามกันมานะฮะยังไงก็ไว้ติดตามกันต่อไปนะครับรักทุกคนมากๆนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับรอบนี้บ๊ายบายอย่าลืมกดกระดิ่งนะจะได้เห็นข้อความหรือเห็นคลิปใหม่ๆก่อนเลยนะครับรอบนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย